คุณธัญดา สันติสุขสม CEO แบรนด์ F.C.88 COSMETICS เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปี Thailand Health and Beauty Award 2022 เป็นอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับ THBA 2022 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย ซึ่งงานนี้คุณธัญดา สันติสุขสม ผู้บริหารมากความสามารถแบรนด์ F.C.88 COSMETICS เข้ารับรางวัล Rising Star Business ในสาขา Rising Star CEO of Health and Beauty Business บอกเลยว่างานนี้ต้องปรบมือให้ Thailand Health and Beauty Award ในการยกระดับวงการธุรกิจสุขภาพและความงามของไทย ให้ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น นี่ไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่คือสิ่งที่ยืนยันคุณภาพและความสำเร็จ ที่กำลังจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ วงการธุรกิจสุขภาพ และความงามของประเทศไทย และในงานนี้มีนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจเข้าร่วมรับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้อีกมากมาย และ CEO คนเก่งของแบรนด์ F.C.88 COSMETICS ยังได้พูดถึงการได้รับรางวัลที่ทรงเกียรติในครั้งนี้อีกด้วย จะว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะฝ้ายคาวาอี้นะคะธัญดาสันติสุขสมค่ะ เป็นผู้บริหารบริษัท FC Cosmetic 88 ค่ะ
สบายดี วีนาเป็นเจ้าของบริษัทวีนาประเทศลาว
ค่ะ เป็น partner ของฝ้ายค่ะ น้องบินมาจากประเทศลาว ตื่นเต้นมากเลยค่ะลูก ตื่นเต้นมากไหมตื่นเต้นมากค่ะพี่
ตื่นเต้น
เป็นตัวรางวัลเกี่ยวกับ CEO นะคะ ดีเด่นนะคะ ผู้บริหารงานก็จะบอกว่าเป็น ต้องพูดว่าไงอ่ะ ตื่นเต้นนะคะลูก ก็เป็นเกี่ยวกับรางวัลสำหรับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ ของอีกหลาย ๆ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศกัมพูชา ลาว เวียดนามนะคะ หรือว่าจะเป็นมีไทยกับญี่ปุ่นด้วยนะคะ ที่ฝ้ายอยู่เบื้องหลังในการผลิตสินค้าค่ะฝ้ายตอนนี้นะคะ ก็ลุยทุกแพลตฟอร์มค่ะ ให้ผู้ประกอบการทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกกลุ่มทุกคนเลยที่สามารถไม่เล่นเล่นออนไลน์ไม่เป็นนะคะ หรือว่าไม่มีคนติดตาม ไม่ดังในเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้คนดัง ไม่มีคนติดตามนะคะ แล้วก็ฝ้ายสามารถ support โปรโมทให้ทุกช่องทางค่ะ ลุยตลาดเองตลอดค่ะ 24 ชั่วโมงค่ะ TikTok Shop Thailand ค่ะ ผลตอบรับจากใน TikTok นะคะ ทุกแพลตฟอร์มแล้วต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นสายออร์แกนิกก็มานะคะ สายยิง ad ก็มาแต่ว่าของฝ้ายเป็นเขาเรียกว่าสายออร์แกนิกค่ะ ก็คือว่าไม่ต้องเสียค่ายิง ad เลย เราเอาเป็นออร์แกนิกโดยตรง ก็ขายอยู่ขั้นต่ำตอนนี้ต่อวันแบบขายปลีก 5,000 บ้านค่ะ แล้วก็มีลูกๆด้วยที่ประสบความสำเร็จในแพลตฟอร์มนี้นะคะ ตอนนี้เฉพาะเดือนนี้ประมาณ 1,200 คนค่ะ
Feedback ดีหลาย ดีแฮงเพราะว่าขายที่นู่นก็คือวันละ 5,000 กล่องถึง 10,000 กล่อง โดยที่เป็นขายแบบออร์แกนิกไม่ได้ยิง ad ค่ะ
คุณภาพของสินค้านะคะ ก็เหมือนกันทั้งทุกๆที่ทุกๆคนที่เป็น CEO ผู้ประกอบการ ทุกคนจะใช้สินค้าจริงจากตัวเราเองค่ะ
คุณภาพ
เป็นสินค้าที่ปลอดภัย เป็นสินค้าที่ออร์แกนิกค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าแน่นทุกทาง เพราะว่ามันดีลกับต่างประเทศค่ะ ผลิตไม่ทันแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ก็มีอยู่ ทั้งหมด 4 โรงงานที่ฝ้ายเป็นผู้ประกอบการนะคะ เป็นหุ้นส่วนในการผลิตสินค้าอยู่ ก็การันตีจาก โรงงานด้วยมี GMP ด้วยนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ทุกอย่างค่ะ ที่ต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ ใช่ เพราะการส่งสินค้าออกนอกประเทศค่ะ มันจะไม่เหมือนที่เราจะขายในประเทศไทย มันต้องมีใบต้นกำเนิด หรือว่าจะเป็นใบสารสกัดที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ ใช่ คือความเป็นกันเองค่ะ เพราะว่าทุกกลุ่มคนทุกชั้น เพราะว่าตอนนี้ฝ้ายไม่ได้เปิดในการ รับผลิตทีละหลักหมื่นถึงหลักแสนเหมือนแต่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เราผลิตแค่ 1,000 ชิ้นใช่ไหมลูก เราเริ่มจากคนที่ไม่มีเลย ที่เหลือแบบเงินก้อนสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากชีวิตไว้ที่ฝ้ายค่ะ ก็จะดูแลทุกระดับชั้นทุกกลุ่มค่ะ
ชอบในความขยันของพี่ฝ้าย เขาจะเป็น CEO เป็นหัวหน้าแต่เขาลงมือทำทุกอย่างเลย ก็เป็นคนที่พาเราทำประสบความสำเร็จได้ดี ก็ขอบคุณแม่มากที่พาให้แบบหนูอะเคยล้มมาก่อน แล้วก็มารู้จักแม่ฝ้าย แล้วก็สามารถฟื้นตัวเองได้ในระยะเวลาไม่ถึงปีอะค่ะ ก็ขอบคุณที่สุด แล้วก็จะเอาแม่ฝ้ายอะไปช่วยคนที่ลาวด้วย ขยายธุรกิจที่ลาวด้วย
ก็ฝ้ายไม่ใช่เน็ตไอดอลนะคะ แต่คนติดตามใน Facebook ฝ้าย 3 ล้านกว่าคนนะคะ แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มตอนนี้ฝ้ายมีทั้งเพจด้วย แล้วก็ TikTok ด้วย คนติดตามขั้นต่ำที่ 1 ล้าน ฝ้ายก็จะ บริหารด้วยการ ช่วยโปรโมทนะคะ ตลาดหลังบ้าน คิดทั้งชื่อแบรนด์ คิดทั้งชื่อสินค้า คิดทั้งชื่อ product ก็คือบอกและสอนทุกอย่างสำหรับใครที่เริ่มจากศูนย์เลยไม่เป็นเลย ก็ดูแลให้ทุกอย่างค่ะ